ไหนแย่งผ้าดิ โอ้โห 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 น่ะ น่ะ ดู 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 โอ้โห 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 ดู ดู ดูไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมเลย ไม่ยอมเลย โอ้โห ขนาดนี้เลยเนี่ยเหรอ โอ้ยโอ้ย ตัวเล็กๆเนี่ยนะ ตัวเล็กๆเนี่ยนะ โอ้โห ทำไมขนาดนี้เลยอะ โอ้โห โอ้ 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 ไม่ยอมเลย อ้าย พี่ทำ พี่ทำมาแย่งกับน้องไว้ พี่ทำมาแย่งกับน้องแล้ว พี่ทำจะมาเล่นกับน้องแล้ว ทำก็อยากเล่นนะ พี่ทำเขาก็ชอบนะแบบเนี้ย แต่นี่น้องเล่นอยู่เขาก็ ดู ดู ดูความ ดู ชอบใช้กำลังนะ แบบเนี้ย หมาพันธุ์เนี้ย ชอบใช้กำลังนะ ดู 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 โอ้โห โอ้โห ดู โอ้ โอ้ หมดแล้วขาดแล้ว ขาดแล้ว ผ้าขาดแล้ว โอ้โห ดู โอ้โห หมดการ ดู แล้วไม่เอาหรอก ดู จะมาแย่งผืนนี้ นี่เนาะ นี่ เห็นไหม เออ ดู ดูเขา ดู โอ้โห ดูเขา โอ้โห โอ้ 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 โอ้โห